เดี๋ยวพานางไปส่งร้านป้าอ้อยก่อนนะ นางก็จำเราไม่ได้อยู่ดีแหละ
อ้าว
ธรรมดา เรามันของตาย
ตายแค่ไหนพี่ก็รัก
ไม่ต้องมากอดว้ายไม่
เดี๋ยว
อะไรเนี่ย ไม่ต้องมากอดเรามันของตาย เธอไม่ต้องมาจำชื่อเราหรอก
ว่าคนทำไม
เออ สมควรให้ว่า
ก็เป็น ก็เป็นแกก็เป็นแก
แกละชื่ออะไรถามก่อน
ถ้าเกิดอะไรขึ้นทางพ่อทำไม
เฮ้ยจริงดิ เฮ้ยจะจำเราได้เหรอ
เออ ก็เป็นแกก็เป็นแกคนเดียว
เราชื่ออะไรก่อนชื่อเล่นเราชื่ออะไร เกิกฤทธิ์แต่ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
เดี๋ยวจะมก
เกิกไม่เกิกฤทธิ์แต่ชื่อเล่นชื่ออะไร
เอาข้าจะรู้แกรู้
เอ้าเธอรู้จักชื่อจริงเราแต่ทำไมเธอรู้ไม่รู้จักชื่อเล่นเรา
ก็เกิดเป็นมุกนาถามข้าทำไม
อันนั้น ไอ้เกิกฤทธิ์โชติมุกอ่ะมันชื่อจริงเรา
อ้าว
เฮ้ย จริงเหรอ โอ้ยน่ารักจังเลย โอ้ย
แต่ให้เรียกว่าไม่ปวดเลย
จำได้แล้วเหรอคะ แล้วเมื่อกี้ทำ
ความจำ
ไม่เมื่อกี้ทำไมเราถามทำไมเธอจำเราไม่ได้
จะข้าจะจำทำไมจะข้าไม่อยากเก็บไว้พันจำเก็บไว้คนเดียวเนี่ย
จริงเหรอ
ก็มีแกคนเดียวเลยรักข้าไหม
โอโอเคค่ะ
ซื้อให้ใคร
ซื้อกินเองสิคะ เราหิวข้าว
เอ้า ทำเองสิ
<laughs> ไม่เอา
สามโลกิโลก็ทำได้หมด
เธอแล้วเธอกินข้าวยัง
อย่างเลย
ไปสั่งป้าอ้อยไหม
ใครอยาก
กินอะไร
เกี๊ยวอ่ะ
เกี๊ยวร้านปิดแล้วค่ะ
ลูกชิ้น
ไม่ลูกชิ้นก็ปิดหมดแล้ว ไปแล้วไปสั่ง
ไก่เขย่า
ไก่เขย่าก็ปิดหมดแล้วไปสั่งป้าอ้อย
เปิดอยู่ไม่เรื่องจะไม่ให้ไปเลยเปิดอยู่
ไม่เปิดมันปิดหมดแล้ว
เปิด
ปิดหมดไปสั่ง
เอา
ถ้าจะกินก็ไปสั่งป้าอ้อยแล้วจะจ่ายให้
เดี๋ยว ไม่เป็นไรผัวข้านะคะ
เฮ้ยทำไม
ฮะถามก่อน
น้องเราน้องเราโอ้ยมีห่วงด้วยมีมีห่วงด้วยเดี๋ยวดูดิ
เดี๋ยว ราคาไหม
โอ
รักอะไรล่ะเธอขนาดอยู่กับผัวยังไม่ได้
้ย เออ
เออไม่ได้ผัวดิเพื่อนกัน
เธอ เธอคือเจ้าสู่แท้
เอาเลยกัน ข้ารักเองคน
เออรัก
เออ
เดียว
เองก็ ลงรถไปก่อนไปสั่งป้าอ้อยจะกิน
โอ้ย
นี่
อะไรก็ไปสั่ง
อย่ามาหาต้อยกันอย่ามาหาต้อยกัน
อย่ามาหาซูนคิงผู้ชายคนอื่น
แกจะยุ่งกับผัวข้ากลับไปไป
โอ้ยฉันไม่ยุ่งหรอกกับผัวเธอนั่นน่ะ
เออ ไล่นี้ด้วย
อ้าวแล้วมันเป็นไง ตกลงไปละ
เออตกแล้ว
เออลงได้แล้วไปสั่งข้าวป้าอ้อยถ้าเธอจะกินเราจะได้โอนจ่ายให้
ทำไมเธอโอนอวดแท้
เออไม่ใช่ไปใส่เนี่ย
ไปหาซื้อแนวกิน้
โอ ฮะ
ไปหาซื้อแนวกินวะ
บัวเดี๋ยวแต่นี่แล้ว หมูย่างแล้วไปสั่งป้าอ้อยไป
เดี๋ยว
อะไรคะ
เรื่องอ่ะเพื่อนแกเหรอ
รุ่นน้องเราน้องเรา
โอ้ย เดี๋ยวให้ทองย่อก่อน
เว้ย ไปพอแล้วไปจะถาม
เพิ่งอิ่มไม่ย่อให้ทองย่อก่อนดิ
อ๋อเดี๋ยวเรากลับก่อนนะงั้นอ่ะ
อ๋อ เดี๋ยวซ้ายของแก
เว้ยเราจะไปกินพอแล้ว เรากลับก่อนนะงั้น
ข้าเห็นแกแล้วเห็นแกเต้นด้วย
เหรอที่ไหนคะ
เบอร์ไลน์ดูนะ
เต้นที่ไหน เหรอ
เออ
เราเต้นด้วยเหรอ
เห็นแกเต้นด้วย
เหรอ
ชอบป้าที่แกเต้นเลย
เรา เราเต้นยังไงเราเต้นยังไงเต้นเต้นโชว์ เอฟ ซี ดูก่อนเหรอ
อ้าวเขาเต้นทำไมอ่ะ
เต้นไงคะ
อ่ะจะมาคุยไปดูหน่อยครับ
เว้ยพอแล้วเรากลับได้แล้วนะ ไปแล้วบอกฝันดี เอฟ ซี ก่อนเร็ว
ฝันนี้ข้าก็รักเองคนเดียวนั่นแหละ
โอเคเมื่อกี้ยังจำเราไม่ได้อยู่เลยอย่ามาบอกรักเราซะละ
อ้าวราคาเหรอ
โอเคเราไปกลับก่อนนะ
ว่าค่าตายไหม
โอ้ยพอแล้วพอแล้วอย่าทำอย่าอย่าทำเด็กเรา เราเรารู้สึกผิด
อะไรค่าค่าค่าเที่ยวจริงฮะ
เออเดี๋ยวพรุ่งนี้พาเที่ยวค่ะ
จริงป่ะ
จริงค่ะ
เข้าแรงโทรศัพท์หน่อย
เว้ยไม่เข้าหรอกเดี๋ยวเรากลับก่อนโอเคบ๊ายบายบ๊ายบายเอฟซีก่อน
ตังหมดโทรศัพท์แล้ว
เออเดี๋ยวเราเติมให้พรุ่งนี้นะ โอเคนะ
ให้ใครเติมให้เนาะ
ไม่ต้องมาอ้อนยังยังไงมันก็เป็นเราอยู่แล้วแหละที่จะต้องเติมให้เธอ
ใครเติมให้
แล้วก็เรานี่ไง
เองเหรอ
เออ
อุ้ยขอบใจกันเลยด้วยค่ะ
เออไม่ต้องมาอ้อนอยู่อ้อนกินเหล้าพอแล้วเรากลับก่อน
ตัวเองถ้าไม่กลับนะจะโดนป้าบอกป้า
เออเออโอเคกลับแล้วกลับแล้วกลับมากลัวแล้วไปแล้วกลับก่อนนะ
อ่ะไปแล้วแล้ว เร็วไป